ค่ะสวัสดีค่ะช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะน้องมนก็ ตื่นตระหนกตกใจมากๆเลยนะคะเมื่อเห็นคลิปนะคะแอดชัยนะคะที่ ช่าง มาหาเจ็บด้วงไปกินนะคะ มัน เป็นการทำให้น้องมนเนี่ยรู้สึกตกใจมากๆเลยเมื่อเห็นด้วงมันกินไม้ เพราะฉะนั้น น้องมนก็เลยกลัวด้วงพวกนี้มันจะขยายพันธุ์มากินต้นมะพร้าวของน้องมนนะคะเพราะว่า ต้นมะพร้าวของน้องมนมันกำลังโตนะคะกิ่งก้านกำลังหอมหวนนะคะชวนอยากจะแทะเลยนะคะ น้องมนก็ หาดูวิธีนะคะที่จะกำจัดด้วงพวกนี้ไม่ให้มารบกวนต้นมะพร้าวของน้องมนนะคะก็คือ ดูตาม โซเชียลนะคะว่า ทำยังไงถึงจะหาวิธีป้องกันด้วงไม่ให้มากัดแทะต้นมะพร้าวได้นะคะในเบื้องต้นนะอันนี้คือวิธีดูแลรักษาในเบื้องต้นนะคะ คือเห็นแล้วตกใจมากๆเลยคือด้วง มันกินไม้มันแทะไม้ แบบคือน่ากลัวมาก สักวันหนึ่งมันต้องมาแทะต้นมะพร้าวสวยๆงามๆของน้องมนแน่นอนนะคะ สักวันหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นน้องมนก็ต้องหาวิธีป้องกันนะคะในเบื้องต้นก่อน โดยการใช้วิธีนำเกลือนะคะนำเกลือ ไม่ว่าจะเป็นเกลือเม็ดเกลือแกงเกลืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอามาโรยไว้ก่อนนะคะเพื่อป้องกันตัวด้วงไม่ให้มากัดแทะกินต้นมะพร้าวของน้องมนได้นะคะ มันจะกินตอไม้กินอย่างอื่นกินอะไรก็ปล่อยให้มันกินไปนะคะแต่อย่ามากินต้นมะพร้าวของน้องมนเด็ดขาดนะคะ หวงที่สุดนะคะในชีวิตเลยนะคะหวงมากเลย นะคะ เดี๋ยวน้องมนก็จะทำวิธี ตามคำแนะนำของที่โซเชียลนะคะที่เขาทำตัวอย่างให้ดูเนาะก็คือใช้เกลือเนี่ยค่ะ คือใช้เกลือนี้นะคะ เนี่ย ใช้เกลือโรยไปที่ ก้านของต้นมะพร้าวนะคะแล้วก็รอบๆต้นมะพร้าวนะคะคือ เป็นการป้องกันด้วงกันหนอนกันแมลงทุกอย่างเลยมากัดแทะต้นมะพร้าวของน้องมนนะคะ นี่นะคะ น้องมนก็จะใช้เกลือนี้นะคะเกลือนี่แหละมาโรยนะคะตามซอกหลืบนะคะ ตาเอ ตาเอ แป้งล่ำเอ๋ย นี่แตงโมแป้งล่ำนะคะเนี่ย นี่นะคะ อยู่เพื่อลูกนะคะ มีลูกเดียวโดดๆนะคะ มีลูกเดียวโดดๆอยู่เพื่อลูกจริงๆนะคะ รีบโตให้แป้งล่ำกินหน่อยนะคะ นี่แป้งล่ำรอกินอยู่นะคะ อันนี้สีทองหรือกะทิว่าทำไมต้นไม่เหลือง
กะทิมั้งต้นเนี้ยน่ะ
น้ำหอมกะทิบอก
เออหอมกะทิ
ว่ามันไม่เหลือง
หอมกะทิไม่เหลืองหอมกะทิเป็นสีเขียว
แต่ต้นโน้นน่ะเหลือง
อันนั้นมะพร้าวเหลือง ไม่รู้มันแยกกันยังไงงงเลย
ปลูกยังไงวะ แป้งล่ามมีแตงไทยแป้งล่ามกินไหม มีแตงไทยแป้งล่ามกินไหม อีพ่อมีแตงไทยไหม โรคใบแห้งหรือเปล่าวะนี่ ราสนิมเปล่านี่ ใบไหนมันเป็นราสนิมต้องรีบตัดออก
เฮ้ยไม่ว่ามันเกี่ยวก็ดีเลยว่ะ เย็นๆ โอ้โห
สวยมาก นี่ค่ะมะพร้าวน้ำหอมสีทอง ทองแล้ว ค่ะบัวหลังจากที่แอดชัยได้เพิ่มอาหารบัวนะคะ ก็คือได้ใส่ปุ๋ย ก็รู้สึกว่าใบบัวนี่ใบใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เขียวงามขึ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยบัวเดือนละครั้งใบบัวก็จะสวยนะคะ ก็ จะขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปเป็นจบคลิปนะคะกราบขอบคุณ FC ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปค่ะ กราบขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำหอมสีทอง ที่โคน ไม่งามโตดินยังแน่น น้ำหอมสีทอง